มาทุกคนมาดูตัวละครอย่างมาทาดอร์ดีกว่าครับ ถ้าใครได้ดู skill ไปก่อนหน้าเนี่ยครับบอกเลยว่ามันแทบไม่ต่างกันเลยทุกคน ที่เราจะมาดูเนี่ยมันคือ cooldown นะ คือตัวอย่างมาทาดอร์เนี่ยครับตอนเริ่มเกมเขาจะให้ชาร์จมาเลย 2 อันนะ 2 อันให้มาเลย ตอนเต็มๆเริ่มเกม แล้วก็ cooldown ในการชาร์จ skill เนี่ยครับคือ 70 วิ สามารถใช้ได้สูงสุดคือ 2 ชาร์จ ก็คือมันจะมี พุ่งกระแทกอ่ะได้ 2 ครั้ง แล้วก็ cooldown skill เนี่ยครับอยู่ที่ 11 วินะ และระยะการพุ่งนั้นก็คือ 6 เมตรนั่นแหละ และถ้าถึงจุดหมายเนี่ยครับหรือว่าไปโดน hunter ก่อนเนี่ยก็จะกางอาณาเขตเป็นระยะทาง 2.5 เมตร ก็คือกางวงรอบที่ทุกคนเห็นกันนั่นแหละ และจังหวะที่สะบัดผ้าเนี่ยครับจะติดอมตะหรือกันความเสียหายแทบทั้งหมดนะครับ 0.6 วินั่นเองนะคล้ายๆกับไฟวิวนั่นแหละทุกคน เอาตรงๆไหมจังหวะสะบัดผ้าหรือว่าจังหวะแบบหมุนตัวกด skill อ่ะผมยังไม่เห็น skill อะไรทำ damage ตัวละครนี้ได้เลยทุกคน จังหวะสะบัดผ้ามันกันได้แทบทุกอย่างแล้วคล้ายๆไฟวิวนั่นแหละ ถึงเขาจะเขียนว่ากันความเสียหายส่วนใหญ่ก็เถอะนะ และเมื่อพุ่งไปโดน hunter นะครับจะทำให้ hunter กระเด็น และเดินช้า 50%เป็นระยะเวลา 2.5 วินั่นเองนะ กระเด็นถือว่าไกลอยู่นะทุกคน ยังไม่พอนะครับตัวของมาทาดอร์เนี่ยครับจะสามารถพุ่งไปข้างหน้า 10 เมตร ตามทิศทางที่หันไปแล้ว คือจะวิ่งชนแล้วก็กลับไปทางเดิมก็ได้นะครับคือมันแทบจะหมุนตัวได้ 360 อยู่แล้วอะจังหวะทิศทางหันไปของมุมกล้องอะแต่ถ้าชนสิ่งกีดขวางเนี่ยครับมันก็จะสะบัดผ้าทันทีนะแต่ถึงจะชนสิ่งกีดขวางเอาจริงๆไหมทุกคน มันก็สามารถทะลุสิ่งกีดขวางได้เลย <laughs> ทะลุสิ่งกีดขวางได้นะเนี่ย ขอแค่อยู่ในวงรัศมี skill อ่ะมันได้นะทุกคน อ่ะแต่ถ้าทะลุกำแพงเนี่ยอาจจะต้องชิดๆหน่อย ถามว่าทะลุกำแพงได้ไหมอ่ะถ้า hunter ยืนชิดมันแทบจะทะลุอยู่แล้วนะครับเนี่ย ใช้อย่างนี้ก็ได้นะ มันเอาไปใช้กับจังหวะอื่นก็ได้นะทุกคนไม่ใช่จำเป็นแค่จุดนี้แล้ว และ skill พุ่งมูเลตาเนี่ยครับยังสามารถข้ามแผ่นไม้และก็ข้ามหน้าต่างได้ด้วยนะ ถ้าใช้ skill นี้ข้ามเนี่ยครับจะทำให้ข้ามไว 10%และ perk sprint แผ่นไม้ sprint หน้าต่างก็ยังทำงานเหมือนการข้ามปกติเลยทุกคน ฉะนั้นเหมือนการข้ามปกติจะเกิดอะไรขึ้น ยังสามารถโดน Terror Shock ได้แล้วจาก skill นี้นะ แต่เอาจริงๆทุกคนมันข้ามไวมากๆแล้วถ้าเอา perk ยิ่งเอา perk ฝั่งซ้ายมือมาด้วยเนี่ยไม่ต้องเอาซ้ายสุดก็ได้นะเอา up สัก 2 ขั้น ให้ข้ามไวสัก 10%เนี่ยโอ้โหบวกกับ skill เนี่ยมันข้ามไวจริงๆแล้วยิ่งเฉพาะตอนเจ็บ ยิ่งคนอัพ perk เวลาที่เจ็บแล้วข้ามไวยิ่งข้ามไวทุกคน ฉะนั้นเอาตรงๆนะ ถ้า hunter จะตี Terror Shock เนี่ยครับโอ้โหไม่ง่ายอะไม่ง่ายไม่ง่ายจริงๆมันไวจริงทุกคน อ่ะดูเนี่ยอันนี้ต้องนัดแนะกันตีนะเนี่ยไม่งั้นตีไม่โดนแล้วมันไวเกิน และการใช้ skill การข้ามแบบนี้ครับจะไม่ติดข้ามช้านะจะเป็นการข้ามเร็วทั้งหมดแล้วอ่ะเราไปดู skill ถัดไปกันดีกว่าครับ skill ถัดไปจะมีชื่อว่าเบี่ยงเป้าคุมจังหวะนั่นเองนะก็คือ skill ที่เวลาที่เราพุ่งชน hunter นะครับหรือว่าสะบัดผ้าใส่ hunter 1ครั้ง มันจะได้ skill ในการลากเพื่อนมาทุกคน โดยดูง่ายๆแล้วจากไอคอนที่แสดงให้เห็นนั่นแหละอ่ะเนี่ยในเจมชี้ลูกศรให้ดูแล้ว มันจะเป็นผ้าขึ้นตรงไอคอนตัวละครเลยทุกคน ถ้ามันขึ้นแบบนี้ครับแสดงว่าเอ๊ะเนี่ยครั้งเนี้ยเรามี skill ในการลากเพื่อนแล้วนะ และพอเราลากเพื่อนเสร็จเนี่ยครับไอ skill เนี้ยมันก็จะหายไปนั่นเองนะ แต่แอบบอกไว้นิดนึงนะว่าไอ skill ลากเพื่อนเนี่ยครับ มันได้อะไรมากกว่าลากเพื่อนนะมันสามารถพาหลบ skill บางอย่างของ hunter ได้ด้วยนะแต่อาจจะยกเว้นไม่ได้ทุกอย่างนะ แต่สิ่งหลักๆเนี่ยครับเนี่ยถ้าเรามีผ้าเราสามารถพาเพื่อนหลบ wax reset เกจ wax เมื่อเพื่อนเนี่ยครับติดเกจ wax เกินประมาณสัก 80อ่ะพอเราไปชนเนี่ย wax มันจะกระเด็นอยู่แล้วใช่ไหมถ้า wax มันกระเด็นเนี่ยครับมันก็จะถูก reset พอดี get ภาพไปทุกคน แต่ตัวของอะไรตัวของมาทาดอร์เนี่ยมันไม่โดนอยู่แล้ว เพราะว่ามันกัน damage หรือว่ากัน skill จากอมตะ 0.6 วินั่นแหละ แล้วแถมพาเพื่อนมันเหมือน wax กระเด็นใส่เพื่อนแล้วก็พาเพื่อนหนีอ่ะ get ภาพไปทุกคน แต่ต้องมี skill ลากเพื่อนเท่านั้นนะ ถ้าไม่มี skill ลากเพื่อนอ่ะ <laughs> เวลาไปชนเนี่ย wax มันจะกระเด็นใส่เพื่อน get ภาพไหมนั่นแหละทุกคน skill เนี้ยครับมันจะสลับกันนะ เราต้องไปชน hunter ก่อนเราถึงจะสามารถลากเพื่อนได้อ่ะพอเราลากเพื่อนไปแล้วเนี่ยครับมันก็จะ skill มันก็จะหายไป เราต้องไปชน hunter ใหม่ครับถึงจะได้ skill นี้เนี่ยตามที่วิดีโอโชว์ให้ดูเลย แล้วเผื่อบางคนสงสัยนะว่าอ้าวนายเจมส์ถ้าผมไม่ลากเพื่อนแล้วผมพุ่งปกติอะถ้าผมพุ่งเฉยๆมันหายไหมไม่หายนะทุกคนจนกว่าเราจะไปลากเพื่อนครับ skill มันถึงจะหายไปอะไรประมาณนั้นอ่ะแล้ว skill ถัดไปนะที่คลิปก่อนไม่ได้มีข้อมูลครับคือ skill ผ้ามูเลตาล่อเป้าเนี่ยแหละไอ้ skill คล้ายๆกับรูปจิตรกรที่วางอ่ะ skill เนี่ยครับจะสะสมชาร์จเมื่ออยู่ใกล้ hunter นะถ้าอยู่ใกล้ hunter เนี่ยครับเกินกว่า 16 เมตร จะได้ 2 ชาร์จต่อวินาที แต่ถ้าอยู่ไกล hunter เนี่ยครับเกินกว่า 16 เมตร จะได้ 1 ชาร์จต่อวินาทีนะครับแค่นั้นยังไม่หมดนะทุกคน และเมื่อเราเนี่ยครับใช้ศิลปะผ้ามูเลตาหรือไอ skill พุ่งชน hunter เนี่ยทุกครั้งที่พุ่งชน hunter เนี่ยครับจะได้ค่าขวัญกำลังใจไอ้ตรงเนี้ยค่าชาร์จเนี่ย 40 ชาร์จทุกคนซึ่งมันเยอะนะ พุ่งชน 2 ครั้งเนี่ยครับก็แทบจะได้ชาร์จ 1 ชาร์จแล้วอ่ะชาร์จวางผ้า อ่ะดูเอาแล้วกัน นี่เลยนะชาร์จมันจะค่อยๆสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ถ้าอยู่ใกล้ก็จะสะสมไวหน่อยแต่เมื่อพุ่งชนปุ๊บเห็นไหม ได้เกจมาแบบ40 ชาร์จเนี่ย โหชน 2 ครั้งแทบจะได้แน่ๆครับไอ skill วางผ้า เนี่ย มันจะไม่โกงได้ไงอ่ะ ส่วนการวางผ้าเนี่ยครับก็เหมือนเดิมอย่างที่นายเจมอธิบายไปนั่นแหละเมื่อสะสมครบ100ชาร์จก็จะสามารถวางผ้าได้ครับแต่วางผ้าเนี่ยมันวางได้แค่ครั้งละรอบเลยทุกคนจะไม่สามารถสะสมได้2รอบและสามารถวางผ้าได้สูงสุด2ครั้งต่อเกมครับโดยผ้าเนี่ยครับสามารถวางบนแผ่นไม้ที่พับแล้วนะหรือหน้าต่างก็ได้ครับผ้ามันก็จะอยู่เป็นระยะเวลา8วินั่นแหละหรือเมื่อ hunter โดนเนี่ยครับหรือว่าหันมามองคล้ายๆรูปจิตรกรเนี่ยหันมามองจะทำให้ hunter เนี่ยครับไปข้ามหน้าต่างหรือไปพังแผ่นไม้แผ่นนั้นนะ และ hunter เนี่ยครับจะถูกดึงดูดเข้าหาผ้าเนี่ยไม่เกินสูงสุดคือ5วินะทุกคน5วิก็สูงสุดนี่คือพอๆกับรูปจิตรกรเลยนะและเมื่อวางผ้าไปแล้วเนี่ยครับในระยะ25เมตรเนี่ยไม่มีผู้รอดชีวิตคนอื่นนอกจากตัวของมาทาดอร์ Hunter จะทำเสียงต่างช้าลง 10% นะก็คือข้ามหน้าต่างพังแผ่นไม้ช้าลง 10% นั่นแหละแต่ถ้าสมมติว่าแถวนั้นเนี่ยครับมีผู้รอดชีวิตคนอื่นอยู่ด้วยเนี่ยอย่างตัวอย่างนี้เลยจะทำให้ Hunter เนี่ยครับทำเสียงต่างไวขึ้น 20% ก็คือกันซับเยอะเกินนั่นแหละเพราะว่า skill เนี่ยเอาจริงมันก็หนักอยู่นะมันเอาไปพลิกแพลงใช้ได้หลายอย่างมากทุกคนอย่างที่บอกวางคู่กับไฟฉายของตีฟ combo ก็ได้หรือ combo กับบอลขาวไหมก็ได้เลยหรือเอาไปหลอก Hunter อย่างเงี้ยให้เพื่อนวิ่งมา แบบเพื่อนทำท่าวิ่งมาแล้วเพื่อนวิ่งหนีแต่ Hunter หันมาแล้วเราย่ออยู่เราแอบอยู่อย่างที่นายเจมส์ทำอ่ะแล้วเราก็ข้ามสวนไปอย่างเงี้ยโอ้โห หัวจะปวดเลยถ้าผมเล่นทันแล้วผมเจออย่างนี้นะและตอนที่ Hunter อุ้มอยู่เนี่ยครับมันก็จะไม่สามารถโดน skill ผ้ามูเลตาหรือผ้ามูเตลูได้นะ นี่เลยทุกคนเห็นไหมอันนี้ต้องวางก่อนครับและ skill ถัดไปนะนั่นก็คือ debuff ของตัวละครนี้ครับเมื่ออยู่ในระยะ 6 เมตรนะครับในระยะที่ใกล้ Hunter 6 เมตรเนี่ยและ Hunter กดตีทุกครั้งที่ Hunter กดตีนะครับจะทำให้ตัวของมาทาดอร์เคลื่อนที่ช้าลง 10% นั่นเองทุกคนแต่เขาไม่ได้บอกนะว่ากี่วิแต่แป๊บนึงนั่นแหละเคลื่อนที่ช้าลงแป๊บนึง 10% และตัวของมาทาดอร์เนี่ยครับด้วยความแข็งแรงแล้วก็ฝึกฝนก็จะทำให้ตัวของมาทาดอร์ทำเสียงต่างไวขึ้นตอบสนองต่อแผ่นไม้หน้าต่างไวขึ้น 10% และรวมถึงพับแผ่นไม้ด้วยนะ เอาจริงๆแล้ว 6 เมตรเนี่ย ผมพูดตรงๆนะมันใกล้มากทุกคน <laughs> มันใกล้มากจริงๆ 6 เมตรอะ ด้วยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันก็ไม่แย่นะ Hunter ตีเบ้าอ่ะคือถ้า Hunter ตีโดนยังไงเขาก็เช็ดเลือดอยู่แล้ว get ภาพไหมทุกคน6 เมตรผมว่ามันก็ไม่แย่อาจจะเป็นต้องเป็นตัวตีไวจริงๆแบบพวก โอเปร่าอย่างเงี้ยกระดาษป้าอันนี้ผมไปทดสอบมาให้แล้วครับไม่มีผลนะกระดาษตีของป้ามันเป็น skill ทุกคนมันนับเป็น skill ไม่นับเป็นการโจมตีนะ มีอยู่ตัวเดียวนะที่ผมรู้สึกว่าอาจจะมีผลกับ skill นี้นะนั่นก็คือแจ็คตอนปล่อยหมอกเสี้ยวทุกคนถ้าเป็นแจ็คเนี่ยครับปล่อยหมอกเสี้ยวออกแต่อะไร แต่ตีเบ้าไง <laughs> ทุกครั้งที่ตีแต่ว่า Hunter ไม่ได้เช็ดเลือดไงแจ็คอ่ะถ้าเป็นแจ็คผมว่าน่าจะพอแก้ทาง skill นี้ได้อยู่แล้วแต่โอ้โหแต่พูดตรงๆนะว่าหมอกแจ็คอ่ะมันสามารถโดนสะบัดผ้าหายไปเลยทั้งหมอกทุกคน <laughs> ไอตัวนี้มันก็รับมือกับแจ็คได้ตรงนั้นไง เนี่ยหมอกไม่ว่าจะเป็นหมอกเสี้ยวหรือหมอกเต็มๆหมอกก็โดนสะบัดหายไปได้แล้ว <laughs> get ภาพไหมมันเหมือนจะแก้อีกอย่างหนึ่งแต่มันก็แพ้อีกอย่างหนึ่งอ่ะ พวกแมงมุมก็ไม่ต่างกันแล้วเห็นไหมสามารถโดนสะบัดผ้าแล้วอะไร แล้วไม่โดน debuff การเดินช้าหรือว่าเห็นตำแหน่งเลยนะเหมือนไม่โดนอะไรเลยอ่ะ เนี่ย แล้วต่อให้เราเดินไปเก็บใยครบ2ขั้นเดินช้า 5% แล้วเนี่ยครับแล้วเราจะโดนยิงใยยัดเนี่ย ถ้าเราสะบัดผ้าทันเนี่ยมันก็ไม่โดนนะไม่โดน stack ขั้นที่3ครับเพราะว่าอะไรที่ผมทำแบบนี้ให้ดูใช่ไหมเพราะตัวละครบางตัวเนี่ยครับมันสามารถแก้เรื่องนี้ได้ก็จริงสะบัด damage ทิ้งได้ก็จริงแต่ว่ามันยังโดน ผลกระทบจาก skill ใยอยู่ไง แล้วบอลบอลก็เหมือนกันครับบอลบอลก็สามารถใช้ skill นี้ในการหลบ damage Time Bomb ได้นะ แล้วแค่นั้นไม่พอครับยังสามารถพาเพื่อนหลบ damage ด้วยได้นะทุกคนเนี่ยรอดูเลย ผมว่าแมงมุมก็หลบได้นะ เนี่ย พาปุ๊บเห็นไหม สะบัดหลบ damage สบายๆแล้วและ damage ตัวอื่นๆเนี่ยครับอย่างพวกน้องถุงเนี่ยก็สามารถกันได้นะทุกคนเห็นไหม กันได้ไม่พอครับแถมน้องถุงไม่ได้เร่ง speed ด้วยนะโคตรคุ้มทุกคนเหมือนไฟวิวอ่ะ อารมณ์มันคือไฟวิวจริงๆ กันได้หมดแล้ว ถ้ามันกันได้ขนาดนี้อันอื่นมันก็กันได้ทุกคนเอาตรงๆเท่าที่นายเจมไปทดสอบมาตัวของมาทาดอร์เนี่ยครับมันกันได้แทบทุก skill นั่นแหละแต่ว่าเพื่อนเนี่ยบางทีเราไปลากเพื่อนอ่ะโอเคหลายอย่างมันกันได้นะเผื่อใครไม่รู้อย่างลูกไฟของน้องถุงเนี่ยแต่บางตัวอันเนี้ยมันก็กันไม่ได้แล้วหมายถึงว่ากันเพื่อนนะหรือบางตัวเนี่ยครับเมื่อกันไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้ความเร็วในการพุ่งไปข้างหน้าต่อก็มีนะยกตัวอย่างเช่นอีกาเนี่ยทุกคนเห็นไหมอีกาเนี่ยครับพอกันได้เนี่ยมันปกติมันการ hunter ผลัก hunter มันต้องได้พุ่งไปข้างหน้าใช่ไหมแต่ของอีกาไม่ได้แล้วไม่ได้ที่หมายถึงเนี่ยจังหวะที่อีกาตีแล้วเรากันนะอีกาแบบกระโดดเข้ามาไกลๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าเราพุ่งไปชนเองอย่างเงี้ยอันเนี้ยได้อยู่ส่วนลมของอีทากวาเนี่ยครับไซโคนเนี่ยสามารถหลบได้นะแต่ว่าต้องกะจังหวะให้เป๊ะมากๆแล้วในเจม spoil ให้เลยจังหวะที่อีทากวาผายมือแบบเต็มๆอ่ะจังหวะนั้นเนี่ยครับกำลังจะผายมือแบบเต็มๆอ่ะให้เรากด skill ทุกคนมันจะกันได้พอดีเป๊ะครับ เนี่ยแต่ถ้าเรากดไวหรือกดช้าเกินไปมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละเพราะว่า skill ลมอ่ะมันมีระยะเวลาประมาณหนึ่งไงมันไม่ได้แบบกดปุ๊บแล้วหมดเลยทันทีอ่ะส่วนหลอนวูชางเนี่ยครับเอาจริงๆมันก็กันได้นั่นแหละแต่ว่าแล้วก็วูชางร่างขาวเนี่ยครับระวังอย่างหนึ่งนะสมมติว่าเราพุ่งไป เราชนไปแล้วเนี่ยแล้วเราพุ่งแบบเป็นที่โล่งๆอ่ะมีโอกาสที่วูชางจะเดินมาชาร์จตีทันและวูชางปกติก็ชาร์จตีแล้ววิ่งไวมาอยู่แล้วอ่ะ แล้วกระดิ่งเนี่ยครับก็สามารถหลบได้เช่นกันนะ ใช่ทุกคนหลบได้แล้วอันนี้กดไม่ทันเฉยๆ เนี่ยแล้วหลบได้ไม่พอนะแถมไม่ได้โดน stack ด้วยนะ stack กระดิ่งเนี่ยเพราะบางตัวมันหลบได้ก็จริงนะแต่ว่ามันโดน stack กระดิ่งอยู่ทุกคนคล้ายๆกับการพับไม้หลบอย่างเงี้ยไม่ต้องกด skill check แต่ว่าก็โดน ส่วนแอนเนี่ยครับถ้าสมมติว่าเราโดนแมวแอนไปแล้วเนี่ยเราจะพุ่งไปเคลียร์ stun กระแทกแอนแบบนอตันอย่างเงี้ยอันเนี้ย ไม่น่าได้ทุกคนเพราะว่าวงของแมวเนี่ยครับมันพอๆกับวงของไอ้ skill นี้เลย get ภาพไหมทุกคน เนี่ยผมจะแบบเข้าไปอันนี้นิดเดียวนิดเดียวไม่ได้ทุกคน อันนี้คือแมวตอนเพิ่งปล่อยด้วยนะซึ่งถ้าแมว <laughs> ซึ่งถ้าแมวปล่อยไปแล้วเนี่ยมันจะวงมันจะใหญ่ขึ้น get ภาพไหมจังหวะที่แอนกระโดดเนี่ยครับกระโดดเข้ามาตอนที่เราโดนแมวไปแล้วอ่ะมันผลักได้จริงนะทุกคนแต่ว่ามันก็จะโดน stun ต่อเหมือนเดิมแล้วเนี่ยปกติจะแก้มันต้องรอ stun ก่อนแล้วค่อยแก้ใช่ไหมล่ะแบบนอตันแล้วตอนที่เพื่อนโดน stun เนี่ยครับเราสามารถลากเพื่อนเนี่ยออกไปแบบนี้ก็ได้นะทุกคนส่วนจังหวะที่เรากับเพื่อนโดนแมวเนี่ยครับเราต้องกะแบบไม่ให้แมววงของเราอ่ะไปโดนแอนนะไม่งั้นเราจะ stun ไปด้วยครับเนี่ย ถ้ากะระยะแบบนี้ก็พอได้อยู่ ฮาราบาลูเนี่ยครับมันมีข้อแตกต่างอย่างหนึ่งนะทุกคน ถ้าสมมุติว่าโดนล่างหลักนะครับโดนล่างหลักตีบอลมันจะไม่หายนะทุกคนเนี่ยเราสามารถกดมันเหมือนกัน damage อะแต่ว่าบอลที่เหลือมันก็ยังอยู่ แต่มันมีอย่างหนึ่งทุกคนก็คือถ้าเป็นร่าง double surprise เนี่ยครับร่างเงาเนี่ยอันเนี้ยมันจะสามารถ reset บอลได้นะทุกคน เนี่ยตามนี้เลย อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามัน bug หรือเปล่า ก็ต้องวงเล็บไว้ก่อนครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้คาราบาลูกับแว็กเนี่ย น้องที่ทดสอบกับนายเจมส์เนี่ยครับเคยไปทดสอบรอบนึงแล้วมันเหมือนรอบก่อนอะ reset ได้ แต่รอบปัจจุบันอะ reset ไม่ได้อะของแว็กก็เช่นกันทุกคนของแว็กเนี่ยครับถ้าไปซับเพื่อนอย่างเงี้ยก็เห็นกันมาแล้วใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเนี่ย เวลาที่สะบัดผ้าเนี่ยครับมันกันแว็กถัดไปได้ก็จริงแต่มันเหมือนแบบมันไม่ได้โดนต่อ get ภาพไหมมันเหมือนกันแค่จังหวะ 0.6 วิตอนสะบัดผ้า แต่แว็กก็ไม่ได้หายไปแล้วมันจะไม่เหมือนไฟล์วิวแบบกดจังหวะใกล้จะโดนแล้วก็จะ reset ได้อย่างเงี้ยเพราะว่าจะโดนแว็กต่อเหมือนให้แว็กเต็มร้อยแต่อันเนี้ยมันเหมือนมันกันไปเลยอะแล้วผมทดสอบหลายรอบแล้วก็เป็นเหมือนกันทุกคน ซึ่งไม่รู้อันนี้นายเจไม่รู้ไงว่ามัน bug หรือเปล่า เพราะว่าน้องนายเจมที่ทดสอบด้วยกันน่ะเคยไปทดสอบรอบก่อนๆมันเหมือนทำได้ แต่ไม่รู้ว่าเขาปรับหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องวงเล็บเอาไว้ก่อนนะครับส่วนโพลันเนี่ยครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้รับผลกระทบเยอะมากๆเหมือนกันนะทุกคน คือตัวมาทาดอร์เนี่ยครับสามารถพาเพื่อนหลบได้แทบทุก skill เลยทุกคนจากโพลันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น skill บีบมือ skill ระเบิดหนามหลายๆ skill เนี่ยครับหลบได้แทบทั้งหมด ใช่แล้วฟังไม่ผิดนะไอ้ skill วาง trap ก็หลบได้นะทุกคน นี่นะทุกคนโพลันบีบมือแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ take 2เมื่อกี้กดไม่ทัน เนี่ยรอดูนะทุกคนพอได้ skill ลากเพื่อนมาแล้วเนี่ยครับโพลันบีบมือ3 2เห็นไหม หลบได้ทั้งหมดนะครับทุก skill skill นี้สามารถหลบโพลันได้ทุก skill ทุกคน แล้วแถมลากเพื่อนพาหลบพาเพื่อนหลบได้ด้วย โอ้หนักหนักจัดอะเวลาเจอโพลันเนี่ย หมายถึงโพลันนะกุมขมับอะแต่จังหวะกำลังวิ่งอยู่เนี่ยครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ มันจะกันได้เฉพาะจังหวะที่สะบัดผ้านะทุกคนจังหวะที่ออกตัววิ่งเนี่ยครับมันกันยังไม่ได้นะ จังหวะเริ่มวิ่งอะเนี่ยจะกันได้เฉพาะสะบัดผ้าเท่านั้นนะเผื่อใครไม่เชื่อนะว่ามันกันระเบิดน้ำได้จริงแล้วตามนี้นะทุกคน ตัวที่โดนคือโคอนะสองตัวนี้ไม่โดนเพิ่มนะครับแล้วมาทาดอร์เนี่ยครับสามารถกันอันวาได้ทุก skill นะทุกคน ไม่ว่าจะเป็น skill Miracle แล้ว Miracle ก็กันได้แล้ว Attachment ก็กันได้นะ แต่การกัน Attachment เนี่ยครับมันจะไม่ได้ความเร็วในการพุ่งต่อนะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่ได้ อาจจะเป็นว่าเขาไม่นับว่าตัวที่พุ่งมาเนี่ยครับมันคืออันวาไงมันเหมือนแบบเป็นจิตวิญญาณสายฟ้าที่พุ่งมามั้งคิดว่านะเนี่ยเพราะว่าตัวอันวามันก็กระเด็นอยู่นะไม่ใช่ไม่กระเด็น หรือจังหวะการกดไม่เป๊ะเหรอใช่เหรอ ส่วนเกอิชาเนี่ยครับจะไปสะบัดผีเสื้อเนี่ยไม่ได้นะ ถ้าเกอิชาวางผีเสื้อไปแล้วเนี่ยครับเราจะไปสะบัดผ้าให้ผีเสื้อหายไปเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้แล้ว แต่ก็ไม่ง่ายหรอกเกอิชาเอาจริงๆแล้วอ่ะเพราะเวลาไปซับเพื่อนเนี่ยครับเกอิชาพุ่งมาใช่ไหมเราก็สามารถกระแทกเกอิชาจังหวะกำลังพุ่งอยู่ก็ได้นะทุกคนเนี่ยยกตัวอย่างอย่างนี้เลยนะเห็นไหม ดักฟาดตั้งแต่ปากซอยอ่ะส่วน Gamekeeper มันก็กันได้อย่างที่วิดีโอโปรโมทโชว์ให้ดูนั่นแหละทุกคน กันได้ครับแต่ว่าโอ้โหไม่ได้กดง่ายนะบอกก่อนเพราะว่า hook Gamekeeper มันไวแล้วอาจจะต้องฝึกแบบช่ำๆไปนะฝึกบ่อยๆอ่ะตัวนี้ผมว่ามันก็แอบ ใช้ skill play ในการเล่นเยอะอยู่นะพาเพื่อนหนีได้ไหมก็ได้ครับอย่างที่วิดีโออย่างที่บอกแหละวิดีโอโชว์ให้ดูอะแต่อย่างที่เห็นกันครับตอนโดน Gamekeeper hook เนี่ยติด debuff อีกา Gamekeeper อยู่นะ debuff ที่ทำให้ Gamekeeper ตีไวขึ้น 30% น่ะ แล้วถ้าถามว่าหลบลีโอได้หรือเปล่า ลีโอเนี่ยครับตัวแดงอ่ะมันก็ไม่ได้โดนสะบัดนะแต่มันก็หลบการโจมตีได้แล้ว ส่วนหมึกก็เหมือนกันทุกคนหมึกก็สามารถหลบ damage เนี่ย damage หนวดก็ได้แล้วส่วนเส้นของไวโอลินเนี่ยครับเอาจริงๆมันก็หลบได้นั่นแหละนี่เลยเนี่ยกด skill Infinite Movement เนี่ยครับเห็นไหมยืนอยู่เส้นเดิมสามารถโดน damage ได้นะแต่เนี่ยคือการหลบนะอ่ะแล้วเวลาลากเพื่อนไปด้วยล่ะเหมือนจังหวะเวลาลากเพื่อนอ่ะมันจะกันไม่ได้ทุกคน เอ้ยผมสังเกตอยู่นะว่า ตอน ลากเพื่อนไปอ่ะมันจะมีจังหวะที่แบบมาทาดอร์โค้งตัวจังหวะที่มาทาดอร์กำลังแบบหมุนตัวอยู่ถ้าสมมติว่า damage พุ่งมาทางมาทาดอร์อ่ะมันเหมือนมันจะกันได้นะแต่ถ้าสมมติว่า damage เนี่ยครับพุ่งไปทางไปโดนเพื่อนเนี่ยมันเหมือนมันจะกันไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะยังไม่ confirm แล้วเดี๋ยวรอ confirm อีกรอบนึงแล้วกันส่วนรูปปั้นกาลาเทียเนี่ยครับเอาจริงๆแล้วตอนจังหวะโดนรูปปั้นลากไปเนี่ยมันกด skill ไม่ได้นะทุกคนแต่ว่าจังหวะที่จะโดนรูปปั้นเนี่ยครับมันก็กันได้ปกตินั่นแหละแต่ว่าจะให้ฟาดรูปปั้นหายแบบชี้เนี่ยก็คงจะไม่ได้แล้ว ส่วนลากเพื่อนเนี่ยครับเอาจริงๆมันก็น่าจะกันได้นั่นแหละแต่ว่า พูดตรงๆว่ามันก็ยังมี bug อยู่นะทุกคน เนี่ยอ่ะอันเนี้ยในเจมอาจจะกดจังหวะไม่เป๊ะแล้วต้องรอบีบเข้ากำแพงนะผมคิดว่ากันได้แล้วแล้วตัวถัดไปนั่นก็คือกิ้งก่านั่นเองนะกิ้งก่าก็สามารถกันได้แล้วแถมกันได้ไม่พอนะกิ้งก่าตอนที่แบบกันเสร็จแล้วสามารถพุ่งได้นะไม่เหมือนอันวาไม่เหมือนอีกาแล้วและประเด็นคือลืมทดสอบด้วยนะว่ามันสามารถกันเพื่อนได้ด้วยหรือเปล่าแต่คิดว่าต่อให้กันไม่ได้นะครับมันก็สามารถลากเพื่อนหนีออกจากวงของอีกกิ้งก่าได้เหมือนเดิมนะแล้วก็น้ำของเกรสเนี่ยครับก็แน่นอนแล้วว่ากันน้ำเกรสได้อยู่แล้วทุกคนไม่ได้กันยากเลยเห็นไหมเนี่ยผมก็สงสัยว่าทำไมแว็กมันไม่เป็นอย่างเงี้ย คือแบบกดตอน90 97อย่างเงี้ยมัน reset ของเกรสแต่ทำไมไม่ reset ของแว็กผมเลยสงสัยว่ามันอาจจะเป็นที่ bug หรือเปล่าส่วนลากเพื่อนเนี่ยครับเหมือนจะกันไม่ได้นะ แล้วตัวถัดไปนั่นคือไอวี่ทุกคนไอวี่เนี่ยครับก็ แน่นอนยังไงก็กันได้แล้วจังหวะที่เพื่อนเราเนี่ยครับโดนความหวาดกลัวเนี่ยเราสามารถลากไปได้นะวงเล็บนะว่าต้องติดความหวาดกลัวไปแล้วคือต้องโดนหลอนแล้วถ้าแบบยังประมาณสักเกจประมาณสัก97อย่างเงี้ยแล้วจะไปลากเพื่อ reset gauge อันนี้ทำไม่ได้แล้วเนี่ยมันต้องเป็นช็อตประมาณเนี้ยช็อตที่แบบโดนหลอนไปแล้วอ่ะ พาลากออกไปได้แล้วแบบเนี้ยส่วนบันทึกของป้าเนี่ยครับเอาจริงๆอันนี้ผมก็ไปทดสอบเหมือนกันทุกคน ผมว่ามันกันได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าไอ้ที่มาให้ดูเนี่ยครับคือบันทึกของป้าเนี่ยมันไม่ได้มีผลเหมือนมันไม่ได้นับเป็นการโจมตีวืดนะมันนับเป็นการใช้ skill นะแล้วป้าก็ยังสามารถบันทึกกระดาษตอนที่มาทาดอร์เนี่ยครับกดใช้ skill แบบพุ่งเพื่อข้ามอ่ะอันนี้ก็โดนบันทึกได้เหมือนกันนะทุกคนแล้วเวลาโดนปิดแผ่นไม้อยู่เนี่ยครับก็ไม่สามารถข้ามได้นะ มันจะไม่เหมือนกับพวกแบบอย่างคนป่าอย่างฉีอย่างเงี้ยหรือไม้มอตันน่ะถ้าเป็นพื้นที่ไม่สูงมากมันก็ยังข้ามได้ใช่ไหมล่ะหรือป้าเนี่ยครับสามารถใช้บันทึกกระดาษเพื่อขวางการข้ามแบบใช้ skill พุ่งอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะทุกคนเนี่ยถ้าเป็นฉีกับไม้เนี่ยอันเนี้ยข้ามได้นะแต่ว่าตัวใหม่ไม่ได้ข้ามได้ขนาดนั้นครับแล้วตัวถัดไปนั่นก็คือ Mad Eye และ Mad Eye เนี่ยครับถ้าไม่ได้อยู่ในวงอ่ะแล้วมองอันเนี้ยยังได้อยู่นะพูดตรงๆนะการปรับแบบเนี้ย เมื่อก่อน Mad Eye มันเคยโดนเลยทุกคนเขาปรับจิตรกรครับเขาเลยน่าจะปรับตัวนี้ไปด้วยนะเมื่อก่อนจิตรกรอ่ะแค่ Mad Eye เนี่ยครับหันไปมองรูปภาพต่อให้ตัวจะไม่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยครับหันไปมองรูปก็โดนเหมือนกันทุกคนแต่ปัจจุบันนี้ก็อย่างที่เห็นครับไม่โดนแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าตัวของลุงเนี่ยครับยืนอยู่ในวง แล้วไปขีดเครื่องอื่นก็ตามนะต่อให้จะไม่ได้ขีดเครื่องนี้แล้วถ้าขีดเครื่องอยู่ตรงเนี้ยหันมุมกล้องมาโดนเนี่ยมันก็จะติดสถานะควบคุมใช่ไหมติดผ้ามูเตลูเนี่ยถ้าคุมเครื่องเนี้ยยังไงก็โดนแล้วแต่ถ้าไปยืนอยู่ในวงกลมเนี่ยครับถ้าเขาวางไปแล้วอ่ะตอนที่ออกมาจากหน้าหลักเนี่ยทุกคนเห็นไหมออกมาหน้าที่กำลังจะ control เครื่องอื่นเนี่ยครับมันก็โดนเหมือนกันนะเพราะว่ามันเหมือนมุมกล้องข้างๆของลุงอ่ะมันยังสามารถมองทะลุผ่านได้ไงทุกคนส่วนตัวถัดไปนั่นก็คือยายนั่นเองนะทุกคนน่าจะหมดแล้วแหละยายเนี่ยครับเนี่ยก็สามารถกันได้นะจังหวะแรกทุกคน <laughs> จังหวะหมุนตัวกันได้แล้วไม่โดนดูดซับแต่ว่า skill ของยายมันอยู่นานกว่านั้นไงเห็นไหมสุดท้ายมันก็จะโดนดูดซับต่อเหมือนเดิมนั่นแหละถ้าเราไม่พุ่งหนีไปที่อื่นนะ พุ่งไปกระแทกยายอ่ะเพราะพุ่งกระแทกอ่ะมันจะได้ เคลื่อนที่ได้ไกลขึ้น6บวก10ไงเป็น16เมตรอ่ะถ้าจะเอาสุดๆนะแต่ว่าถ้าพุ่งไปเฉยๆอย่างเงี้ยไม่โดน hunter มันก็ได้แค่6เมตรใช่ไหมล่ะและนี่น่าจะเป็นสิ่งที่เขาเขียนไว้นะทุกคนว่าการโดนควบคุมแทบจะทั้งหมดก็แทบจะทั้งหมดไอ้ที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือ skill ยายไอ้ skill เนี่ยเห็นไหม skill ยาย skill เนี่ยครับสะบัดผ้าไม่สามารถกันได้นะ แต่ก็วงเล็บเอาไว้แล้วว่าต่อให้เราจะกันไม่ได้เราก็สามารถพุ่งหนีไปทางอื่นได้เหมือนกันนะทุกคนนี่เลยนะตามนี้แล้วเราก็สามารถที่จะพุ่งไปทางอื่นก็ได้พุ่งไปแบบสวนทิศทางของยายแบบไม่ต้องโดนลากไม้อะ ไปตรง กลางเถาวัลย์อย่างเงี้ยโอกาสที่จะโดนก็แทบจะไม่มีเลยครับถ้าพุ่งได้นะ ส่วน skill ระเบิดหินเนี่ยครับมันก็กันได้ปกตินั่นแหละทุกคนเพียงแค่ว่าตอนที่เรากันเสร็จแล้วเนี่ยครับมันก็จะโดน debuff ทำเสียงต่างช้าลงพวกพับแผ่นไม้อะไรพวกนั้นน่ะเห็นไหม debuff ข้างบนเหมือนเดิมนะหลบ damage ได้แต่ว่าหลบ debuff ไม่ได้เลยคล้ายๆกับตอนที่แบบกัน hook ของ Gamekeeper แต่ยังโดน debuff อีกาอยู่อะไรประมาณนั้นแหละแล้วลากดูดซับพื้นเนี่ยครับเวลาเพื่อนโดนเนี่ยเรายังสามารถแก้ช่วยได้เหมือนเดิมนะคล้ายๆกับแอนนั่นแหละทุกคนเนี่ยเห็นไหม เพื่อนโดนสามารถลากเพื่อนไปได้แล้ว เนี่ยไม่ว่าจะเป็นลากเถาวัลย์หรือว่าดูดซับพื้นลากไปได้หมดแล้ว ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะเวลาไปซับหรือไม่เนี่ยครับตอนยาย ใช้ลากเถาวัลย์อยู่อย่างเงี้ยเราจะไปชนยายเพื่อให้ลากเนี่ยมันหยุดชะงักอันนี้ก็ได้นะเนี่ยตอนยายดูดซับพื้นเนี่ยครับหรือว่าใช้ลากเถาวัลย์เนี่ยชนให้ skill หายไปได้หมดนะทุกคนถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวถ้านายเจมไปทดสอบมาเนี่ยครับเดี๋ยวผมมาปักหมุดให้ข้างล่างนะที่ติดเอาไว้เนี่ยก็จะมีกระโดดทับของกิ้งก่าใช่ไหมแล้วก็ยายตอนที่ระเบิดหินพาเพื่อนหนีได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาอาจจะมาปักหมุดให้ข้างล่างนะสุดถามว่าตัวนี้ tier อะไรเหรอผมว่าถ้าไม่โดน nerf นะ ผมว่าถ้าไม่โดน nerf เนี่ยโหโอกาสสูงมากที่จะเป็น tier S ทุกคน ให้ไว้พื้นๆยังไงก็น่าจะ tier A ขึ้นไปแล้วแต่คิดว่านะส่วนตัวคิดว่าน่าจะ tier S ทุกคน เพราะถ้าเทียบกันเนี่ยมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่สามารถเทียบกันได้นะนั่นคือนอตันแล้ว คือนอตันเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถทำให้เพื่อนหลุดได้ใช่ไหม ทำให้เพื่อนหลุดได้แต่ตัวเนี้ยมันก็คล้ายๆกับมีไฟวิวไงไฟวิวเวอร์ชันอัปเกรดอะ แล้วสามารถใช้ได้2ครั้งตอนตั้งแต่เริ่มเกมอะแล้วก็สามารถที่จะ พุ่งได้ไกลกว่าไฟวิวอีกอะ แล้วก็สามารถไปซับเพื่อนได้โอเคแหละตัวเนี้ยเผื่อใครสงสัยนะว่าทำให้เพื่อนหลุดจากลูกโป่งได้หรือเปล่าหลุดไม่ได้แล้ว แต่ข้อดีถ้าสมมติว่ามันมีแค่พุ่งอ่ะผมรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่มันมีไอ้ผ้ามูเตลูไอ้ผ้า มูมาเตลาอะไรเนี่ยแหละมันมีผ้าไอ้ skill เนี่ยผมเลยรู้สึกว่าโอ้โหชน2ครั้งก็แทบจะได้ skill แล้วอ่ะ เอาไปใช้ได้เยอะมากแล้วไอ้ skill ผ้ามาเตลาเนี่ยพอมันมี skill เนี้ยมันเลยทำให้ผมรู้สึกโอ้โหตัวมันแทบคือตัวมันแทบไม่มีข้อเสียเลยนะมีอย่างเดียวก็คือ hunter ตีใกล้ใช่ไหมแต่ hunter ก็ต้องตีวืดอ่ะเพราะตีโดนยังไงก็เช็ดเลือดใช่ไหมล่ะ โอ้โห คือมันเดินช้าก็จริงแต่มันก็เดินช้าแค่แป๊บเดียวนะทุกคน ไม่ได้มีปั่นช้าแล้วเปิดประตูช้าก็ไม่มีคิดภาพเอาอ่ะ คือฉีอ่ะฉีก็ยังมีเปิดประตูช้า30อยู่นะถึงได้บอกแล้วว่าตัวเนี้ยถ้าจะเทียบจริงๆอ่ะต้องเทียบกับนอตันนะ บางคนก็เอาที่เป็น main จิตรกรก็อาจ จะเซ็งแล้วโหจิตรกรนี่น่าจะเซ็งจัดเลยนะโห พี่เอาผมมาทำไมพี่โอ้พี่เอาผมมาทำไม ไม่ต้องมีแล้วมั้งไม่ต้องมีก็ได้แล้วมั้งอะไรประมาณนั้นน่ะก็ตามนั่นแหละตัวมันผมว่าโดน nerf แน่ๆแล้วจากไอ้ผ้าตอนเริ่มเกมอ่ะผมคิดว่าเขาให้มา2อันตอนเริ่มใช่ไหมผมคิดว่าน่าจะเหลือประมาณ 1.25 คล้ายๆกับนอตัน ส่วนไอ้ระยะการพุ่งหรือว่าระยะการสะบัดผ้าผมคิดว่าก็น่าจะโดน nerf เหมือนกันนะจากระยะการสะบัดเนี่ยครับ 2.5 ผมคิดว่าน่าจะเหลือ 2 นะส่วน พุ่งแล้วได้ชาร์จเนี่ย หรือไม่ก็เขาอาจจะลดไงลดการสะสมชาร์จนะครับจาก 2 ชาร์จต่อวิใน 16 เมตรเนี่ยอาจจะเหลือแค่ชาร์จเดียวนะเกิน 16 เมตรอาจจะเหลือ 0.5 ครับแล้วก็อมตะ 0.6 วิเนี่ยครับอาจจะเหลือประมาณ 0.4 ถึง 0.5 วินะ แล้วก็ระยะที่พาเพื่อนพุ่งไปได้ 13 เมตรเนี่ยอาจจะเหลือประมาณ 11 ถึง 10 เมตรนะ คิดว่าน่าจะโดน nerf แน่ๆทุกคนมันผมว่ายากอะที่เขาจะไม่ nerf อะตัวมันขี้โกงเกินนะเอาจริงคือนายเจมลองไปทดสอบกับน้องๆดูไปเล่นเกมแรกโอเคเกมแรกพลาดแต่เกมที่2มาเกมที่3อะมันเหมือนแบบเอ้ยมันพอมันเริ่มจับจังหวะได้อะ เนี่ยผมถึงบอกว่าตัวเนี้ยมันอาจจะต้องใช้ ระยะเวลาการฝึกสักพักหนึ่งนะ เพราะว่า skill มันค่อนข้างใช้แบบคล้ายๆปลายวิวเซียววิอย่างเงี้ย โอ้แต่ถ้าช่ำเมื่อไหร่แล้วก็นะ hunter ที่เตรียมกุมขมับได้เลยไอ้ skill ผ้ามูไอ้มูเตลูเนี่ยรอเลยรอเลย อ่ะแล้วยังไงก็ตามเนี่ยครับ skin ช่วงนี้ก็เข้ามาบ่อยนะฉะนั้นก็อย่าลืมอย่าลืมอะไรทุกคนอย่าลืม
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @thehuntshop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ